ว่าโค้ชเติ้ลเนี่ยเขาดูลีกมานานแล้ว เขามาทำปุ๊บเขาตีโจทย์แตกเลย คนดูในลีกที่ผม ฝ่ายจัดเก็บข้อมูลได้คือ 8,000 กว่าคน คนดูพิมาย 4,000 คน เขารอวันที่จะพิมายเตะในบ้านนะครับ เขารอวันนั้นเลยนะสำหรับ คนพิมายแล้วเขาขอบคุณ Korat Super League ทำให้พิมายเขา มันเกิดการตื่นตัวมาอีกรอบหนึ่งลูกหลานคนพิมายเขาอยากจะกลับมาเตะบอล คือครั้งหนึ่งได้เตะพิมาย FC มันเป็นความภูมิใจ นี่คือ ผมยังตกใจว่าผมไม่คิดเลยว่าพิมายเขาจะทำได้ แล้วรายรับรายจ่ายเข้ามาจากไหนครับ รายได้มาจากแฟนบอลจากหน่วยงานราชการแล้วก็หน่วยงานเอกชนเขารวมกันแล้วเนี่ยงบประมาณปีที่แล้วเขาได้ไปแสน ได้แสนหนึ่ง ใช้จ่ายไปแสนหนึ่งเขากำไร 4,000 ครับ นี่คือปรัชญาของการมีส่วนร่วมของแฟนบอลในพื้นที่นี่ตีโจทย์แตกเลยนี่สิ่งที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นจริงๆจนกระทั่งผมทำปี 2ปุ๊บ บุรีรัมย์โทรมาขอนแก่นชัยภูมิเฮ้ยทำไมบ้านผมไม่มีพิษณุโลกโทรมา สกลโทรมาเฮ้ยทำไมบ้านเราไม่มี เนี่ยมันเป็นความคือว่าเราเดินมาถูกทางฉะนั้นฟุตบอลลีกมันต้องเริ่มจากชุมชนอย่างที่เรากำลังทำมันไปได้ครับแล้วมาครั้งที่ 3ตอนนี้ก็เริ่มมีผู้ใหญ่หลายๆคน หน่วยงานหลายๆอย่างเริ่มเข้ามาสนับสนุนแล้ว ปรัชญาตรงนี้มันหายไปที่ฟุตบอลไทยมันไม่เคยเกิดขึ้นจริงเลยครับ คราวนี้เราจะเล่นทีนึงเราต้องไปหาเงินก้อนนึงเล่น semi-pro อย่างปาจะหาเงินเท่าไหร่ 2-3 ล้านพอไหมแล้วปีหน้าล่ะ การส่วนร่วมนี้มีแฟนบอล จะมาดูบอลบ้านตัวเองมันดูไม่ได้แล้วจะไปใช้สนามในเมืองมันก็ มันไม่ใช่บ้านเรานี่ไงครับ สิ่งที่ผมทำก็คือเรื่องพวกนี้เพราะเป้าหมายของ Korat Super League คือเราไม่ได้ทำแค่ปี 2 ปีผมวางไว้ก็คือทุกสโมสรในอำเภอบ้านเราเนี่ยให้เป็นฟุตบอลอาชีพคำว่าฟุตบอลอาชีพคือมีรายได้เลี้ยงตัวเองมันได้ ตาม แต่ละภูมิภาคนะไม่ได้หมายว่าคุณต้องมีงบเยอะไหมคุณอยู่ได้ด้วย แฟนบอลสนับสนุนหน่วยงานในพื้นที่ภาครัฐภาคเอกชนในภาค หน่วยงานราชการในพื้นที่สนับสนุนเป็น unity เดียวกัน มันทำได้ครับ นี่คือที่มาผมเลย อันเนี้ย ที่ปานโทรมาตอนนั้นผมก็งงแต่ว่าก่อนหน้านั้นมีคนมาสมัครเยอะมากนะครับเยอะโทรมาคุยมาแต่ว่าผมไม่ได้ต้องการเน้นเรื่องของจำนวนทีมผมไม่ได้ต้องการเรื่องของ เงินค่าสมัคร ผมต้องการแนวคิดที่เป็นอันหนึ่งเดียวกับเราที่เรากำลังทำ ก็กลายว่า มีปานคนเดียวที่เข้าใจในสิ่งที่เรากำลังสื่อสาร ทีมอื่นเยอะผมก็เลยไม่ได้ รับ เพราะว่าอะไรมันไม่มีประโยชน์ที่เราคำนวณมาอย่างเดียวโดยที่คุณไม่เข้าใจแนวทางที่เรากำลังสร้าง ก็เลยเป้าหมายของเราคือนอกจากสโมสร แต่ละอำเภอเป็นอาชีพอยู่ได้ด้วยโครงสร้างของเราเอง มีผู้สนับสนุนในพื้นที่อะไรขึ้น ถ้าคนไหนทีมไหนสโมสรไหนแข็งแรง คุณยกระดับไปเล่น semi-pro ตอนนั้นคุณมีความพร้อมแล้ว พร้อมเรื่องของโครงสร้างเรื่องของรายได้เรื่องของแฟนบอลทุกอย่างคุณจะเป็นถึงจุดนั้นเรายินดีถือว่าลีกเราประสบความสำเร็จอย่างพี่ไม้เขาตั้งเป้าหมายอีก2 ปีเขาจะไปเล่น semi-pro นี่คือแต่เขามีเวทีให้สโมสรเขาเล่นพัฒนา เพราะว่าต่อไปเราจะมี KPI ในการวัดแต่ละสโมสรปรับ เพื่อมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่มันยกระดับไปเรื่อยๆการทำวันนี้จะเป็นอาชีพวันนี้มันไม่ได้ ทุกอย่างมันจะมี dynamic ของมัน ผลักดันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างของทีเนี่ยวันแรกกับวันนี้ ตอนนี้ก็ได้สนามหน้าศาลากลางหน้าอำเภอมาแล้วครับจากการทำงานหนักมา 2-3 ปีผู้ใหญ่มองเห็นหมดเหมือนอย่างวันนี้ครบุรีเพิ่งเริ่มอาจจะมีคำถามเยอะผมดีใจนะที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยเพราะว่าเราจะมีสัญจรที่เนี่ยต่อเนื่องสร้างความเข้าใจกัน แล้วเป้าหมายคือเราก็จะ พัฒนาเป็น2 ลี 3 ลีแต่ทุกสโมสรในลีกมันต้องแข็งแรงนะครับอยู่ได้ด้วยพลังของคนในพื้นที่ การร่วมมือร่วมใจของคนในพื้นที่ ก็จะคร่าวๆประมาณนี้ไม่ทราบสอบถามได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าวันนี้ผม